สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง One Piece The Movie 4 การประจนภัย Dead End ในคราวนี้ลูฟี่ต้องเข้าแข่งขันเพื่อช่วงชิงเงินรางวัลก้อนใหญ่ ในศึกครั้งนี้จะโหดหินและหนักหนาเพียงใด ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากแรกมาจะได้พบกับเหล่าทหารเรือที่กำลังระดมยิงปืนใหญ่ใส่เรือโจรสลัดลำหนึ่งอยู่ และซูมใกล้เข้าไปอีกนิดจะได้พบว่านั่นมันคือเรือโกอิ้งแมรี่นี่นา ก่อนที่จะยิงถล่มแบบจัดหนักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น โดยเรียกผู้บัญชาการเรือลำนี้ไปแจ้งข่าว โดยทางบก.ใหญ่แจ้งว่าอีกไม่กี่วันจะมีโจรสลัดเป็นจำนวนมากเข้ามาชุมนุมกันในเขตทะเลแห่งนี้ ตัดมาที่บาร์แห่งหนึ่งบนเกาะใกล้ๆกันนั้นเอง พวกลูฟี่นั้นกำลังกินอาหารอยู่ที่ชั้นใต้ดินของบาร์แห่งนี้ ด้วยความที่ลูฟี่เป็นคนกินจุขนาดนี้ นามิก็เริ่มบ่นว่าเงินของเรานั้นไม่ค่อยจะพอใช้แล้วนะลูฟี่ เมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักนามิจึงสังเกตเห็นความผิดปกติของบาร์เทนเดอร์ เธอจึงตั้งใจที่จะเข้าไปคุยเพื่อถามรายละเอียดว่ามีงานอะไรให้ทำบ้างไหม ตอนนี้พวกฉันกำลังต้องการเงิน ถึงบาร์เทนเดอร์คนนี้จะปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็โดนลูกตื้อของนามิจนได้ โดยเขาได้บอกว่าพวกเจ้านั้นไม่เสียดายชีวิตกันเลยหรือไง จากนั้นก็บอกกับพวกลูฟี่นั้นให้เข้าไปทางประตูและเดินลึกเข้าไปถึงด้านในของร้าน เมื่อเดินเข้าไปด้านในนั้นลูฟี่ก็ต้องขนแขน stand up ถึงกับตาวาวเลยทีเดียว เพราะไม่คิดว่าจะมีโจรสลัดมากมายมากองรวมกันอยู่ที่นี่ โรบินได้พูดขึ้นมาว่าจริงสิเพิ่งนึกออกที่นี่คือ Dead End เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเมื่อตอนยังเด็ก เป็นการแข่งขันกันให้ไปถึงเส้นชัย โดยทุกคนจะได้รับ log pose ปลายทางคนละ1อัน จากนั้นใช้วิธีไหนก็ได้ไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด โดยคนที่ไปถึงจะได้รับเงินรางวัลมหาศาล นามินั้นได้ไปกรอกใบสมัครเรียบร้อย และเธอก็ได้รับ log pose มาแล้ว ฝั่งของลูฟี่ซึ่งกำลังดื่มฟรีกินฟรีกันอยู่นั้น ก็ดันไปมีเรื่องกับชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ชื่อว่าชูระยะ เป็นนักล่าค่าหัว แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้เข้าปะทะกันนั้น ก็มีชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเรื่องซะก่อน เจ้าพวกนี้นั้นเป็นลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดกัสปาเด้ ด้วยบทสนทนาขี้โม้สุดยืดยาวทำให้ลูฟี่นั้นขี้เกียจฟังต่อ โดยอัดพวกมันทั้งหมดลงไปนอนกองกับพื้น และแล้วกัปตันกัสปาเด้อดีตนายทหารเรือสุดเก่งกาจก็ปรากฏตัวขึ้น จากนั้นก็ได้เอ่ยปากชวนชูระยะและลูฟี่นั้นมาเป็นลูกเรือของตัวเอง นอกจากลูฟี่จะปฏิเสธแล้วและยังบอกได้ว่ากัสปาเด้นั้นเป็นคนไม่ดีอีกด้วย เมื่อฟังจบลูกน้องของกัสปาเด้ก็เข้าเล่นงานลูฟี่ทันที ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลาย เขานั้นขู่ลูฟี่ไปได้หนึ่งดอก โดยทิ้งให้ลูฟี่นั้นยืนมองหน้ากันกับชูระยะแบบงงๆ เมื่อกัสปาเด้นั้นเดินทางไปที่เรือ ก็ได้พบว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งมาขอร้องให้ช่วย โดยบอกว่าเธอต้องการเงินไปซื้อยาให้กับปู่ของเธอ ฝ่ายกัสปาเด้นั้นได้บอกว่า เอางี้ไหมล่ะ ให้ไปฆ่าโจรสลัดใครก็ได้คนหนึ่ง และเดี๋ยวฉันจะให้เงินไปซื้อยา ฝั่งเด็กน้อยนั้นวิ่งออกมาด้วยความดีใจเพราะว่าแค่ไปจัดการกับโจรสลัดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก่อนเริ่มการแข่งขันนามิได้สังเกตเห็นว่าล็อกโพสต์นั้นได้ชี้เป้าหมายอยู่บนยอดเขา การจะขึ้นถึงที่นั่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อกระแสลมพัดมาเรือโกอิ้งแมรี่ก็ได้พุ่งตัวทะยานออกไป และในที่สุดลูฟี่ก็ได้พบว่าสองข้างทางนั้นมีเรือโจรสลัดเป็นจำนวนมากที่มาร่วมการแข่งขัน หนึ่งในนั้นคือเรือของโจรสลัดกัสปาเด้และเรือของโจรสลัดเผ่ายักษ์ด้วย เมื่อแล่นเรือไปได้สักระยะก็ต้องพบว่าเป็นจุดสิ้นสุดของน้ำตก เรือนั้นกำลังจะตกลงกระแทกพื้น หลังจากที่เรือตกลงสู่พื้นโดยปลอดภัยเหล่าโจรสลัดนั้นก็เริ่มออกมาไล่ฆ่ากันเอง นี่สินะคือวิธีไหนก็ได้ที่ถึงเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย ตามที่โรบินได้พูดเอาไว้ และนี่คือการแข่งขัน Dead End Race ซึ่งมีเงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่ปลายทาง ด้วยกระแสน้ำที่ไหลอย่างเชี่ยวกราดได้พาโจรสลัดแต่ละกลุ่มนั้นออกนอกสนามไปอย่างน่าเสียดาย โดยไม่เว้นแม้แต่เหล่าคนยักษ์ที่แข็งแกร่ง พวกเขานั้นหลุดจากสนามแข่งขันและกระแทกลงเข้ากับพื้นตัวเมือง ในขณะที่เรือโกอิ้งแมรี่เองก็กำลังจะหลุดจากสนามแข่งด้วยเช่นกัน นามิผู้ชาญฉลาดนั้นก็ได้คิดแผนสุดไอเดียหนึ่งขึ้นมา โดยให้ลูฟี่นั้นไปรับแรงกระแทกแทน ด้วยท่าลูกโป่งยางยืดของลูฟี่ ส่งผลให้เรือแมรี่นั้นลอยขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้ง ในขณะที่เรือแมรี่กำลังจะตกเข้าปะทะกับบ้านของชาวเมือง โรบินนั้นได้ใช้พลังพิเศษของเธอ พาเรือโกอิ้งแมรี่นั้นกลับสู่สนามการต่อสู้อีกครั้ง โดยเรือโจรสลัดคู่แข่งทั้งหมดนั้น ได้แล่นไปในเส้นทางที่คิดว่าจะถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด นามิเองก็เริ่มมีความหวังอีกครั้ง ตัดมาที่ฝั่งโซโลได้ไปสำรวจความเสียหายเกี่ยวกับตัวเรือ และได้พบว่าในห้องเก็บของมีคนคนหนึ่งซ่อนอยู่ที่นั่น ถึงแม้จะท่าทางเป็นเจ้าหนูที่ร้ายกาจแต่โซโลก็ได้จับเจ้าหนูนี้กลับมาให้ชอปเปอร์ดูแผลจนได้ โดยฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเธอนั้นได้กลายเป็นเชลยของเหล่าโจรสลัดซะแล้ว ถึงแม้เธอจะโวยวาย แต่ลูฟี่ก็อนุญาตให้เธอนั้นอยู่บนเรือลำนี้ก่อนได้ ฝั่งกัสปาเด้เองก็กำลังเจรจาอยู่กับชูระยะ ในที่สุดแล้วชูระยะก็ตัดสินใจที่จะมาเป็นลูกเรือของกัสปาเด้ ในขณะที่แล่นเรือไปได้สักระยะ พวกลูฟี่เองก็ต้องพบเข้ากับโจรสลัดกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเล่นงาน ถึงพวกมันจะมีเรือลำใหญ่ฝ่าและมีกำลังคนมากฝ่า แต่ก็ไม่วายที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับโซโลและซันจิ ที่กระโดดเข้าไปจัดการแบบม้วนเดียวจบ นอกจากจะพ่ายแพ้แล้วเจ้าโจรสลัดกลุ่มนี้ยังต้องเผชิญหน้ากับรังของเจ้าทะเลด้วยทำให้เรือแมรี่นั้นต้องรีบหนีโดยเร็ว ฝั่งนามิเองก็เริ่มนึกสงสัยในล็อกโพสแบบตะหงิดตะหงิดแล้ว ว่ามันชักจะมีอะไรแปลกๆ และแล้วล็อกโพสก็พาพวกลูฟี่นั้นไปถึงจุดที่เรือต่างๆนั้นถูกทหารเรือเล่นงานจนกลายเป็นซากพังพินาศ จากการตรวจสอบของนามิและซันจิทำให้รู้ว่า ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดนั้นโดนหลอกโดยล็อกโพสปลอม เด็กน้อยได้ออกมาจากใต้เรือและพูดขึ้นมาว่า ตอนหนูอยู่บนเรือของกัสปาเด้นั้น เห็นเขามี log pose เป็นจำนวนมากด้วยแหละ ลูฟี่ได้พูดกับเด็กน้อยว่าไม่ต้องห่วงสำหรับเจ้ากัสปาเด้นี้คงจะเอาไว้ไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการกับมันให้ ฝั่งชูระยะก็เดินเข้ามาคุยกับตาแก่ที่อยู่ใต้ท้องเรือของกัสปาเด้ เรือลำนี้นั้นสร้างด้วยเครื่องจักรไอน้ำซึ่งตาแก่เป็นช่างผู้ควบคุมดูแลอยู่ที่นี่ ชูระยะได้พูดต่ออีกว่าเขามาเพื่อล้างแค้นเรือลำนี้ทำให้เขาสูญเสียครอบครัวไป หลังจากที่คุยรายละเอียดกับตาแก่เสร็จแล้ว ชูระยะก็ขึ้นไปที่ดาดฟ้า และได้พบว่าตอนนี้ที่เขาพูดกับตาแก่นั้นโดนดักฟังไว้ทั้งหมด ฝั่งกัสปาเด้นั้นได้ส่งลูกน้องออกมาต่อสู้ เจ้าหมอนี่มีชื่อว่าลิดเดิลในการต่อสู้กัน ชูระยะได้หลอกให้เจ้านิดเดิลนั้น กระโดดเข้าโจมตีตัวเอง และทำให้เรือได้รับความเสียหายไปด้วย ถึงแม้เจ้านิดเดิลจะพอมีฝีมือบ้าง แต่ก็เป็นประเภทกล้ามโตแต่ไร้สมอง และแล้วชูระยะก็สามารถจัดการกับเจ้านิดเดิลลงได้ ในการต่อสู้ครั้งนี้เจ้านิดเดิลได้พ่ายแพ้และตกทะเลไป และเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นกับกัสปาเด้ชูระยะก็ได้หวดเต็มแรง และก็ต้องพบว่าเจ้ากัสปาเด้นั้นเป็นผู้ใช้พลังจากผลปีศาจที่ชื่อว่าผลอาเมอาเมหรือว่าผลน้ำเชื่อมนั่นเองนะครับ ถึงแม้ชูระยะจะพยายามยังไงแต่ก็ไม่สามารถสู้กับกัสปาเด้ได้เลย ในเวลาเดียวกันนั้นเองลูฟี่ของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ลูฟี่ได้จึงกระโดดขึ้นเรือไปหากัสปาเด้ก่อน จากนั้นเมื่อโผล่ขึ้นไปบนเรือ ก็ต่อยซ้ายต่อยขวาทำให้ลูกน้องของเจ้ากัสปาเด้นั้นร่วงลงทะเลไปหมด จากนั้นลูฟี่ก็เหลือบไปเห็นเจ้าชูระยะนั้น นอนหมดสภาพอยู่ใต้ตีนของกัสปาเด้ กัสปาเด้ก็ได้บอกว่านี่มันเป็นแค่เกมที่หลอกให้คนไปตายแก้เบื่อเท่านั้นแหละ ฝั่งซันจินั้นรู้สึกเป็นห่วงลูฟี่ จึงตั้งใจที่จะขึ้นไปด้านบน ในขณะเดียวกันนั้นเอง เจ้าเด็กน้อยก็ได้พบกับปู่อีกครั้งบนเรือ และพบว่าปู่ของตัวเองนั้นยังสบายดีมีแฮง ที่ไม่สบายก็คงจะมีแต่เจ้าชูระยะเท่านั้น และแล้วศึกระหว่างลูฟี่และกัสปาเด้ก็เริ่มต้นขึ้น ต่างคนต่างผลัดกันชกซ้ายขวา แต่ในระหว่างนั้นหมัดของลูฟี่ด้านดันไปติดอยู่ในตัวของเจ้ากัสปาเด้ทำให้เขาโดนซ้อมอย่างหนัก เจ้ากัสปาเด้ได้บอกว่าฉันน่ะเป็นผลน้ำเชื่อมใครจะทำอะไรได้ล่ะ เมื่อลูฟี่ได้ยินดังนั้นก็ได้คิดท่าใหม่ที่ชื่อว่าท่าปากงับยางยืด โอ้โหเล่นเอาครั้งเดียวเจ้ากัสปาเด้นั้นหัวขาดหายไปเลย แต่มันก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง และเข้าเล่นงานหมวกฟางของลูฟี่ คราวนี้ลูฟี่ของเรานั้นได้โกรธจริงๆแล้วนะ ได้เข้าจู่โจมเจ้ากัสปาเด้อีกครั้ง ตัดมาที่พวกของนามิ นามินั้นกำลังรอผลการต่อสู้ของลูฟี่อยู่ เธอก็ได้รับสัญญาณแปลกๆจากทะเล โดยเธอรู้สึกได้ว่าพายุไซโคลนนั้นกำลังจะมาถล่มที่นี่แล้ว และแนะนำให้ทุกคนนั้นไปหลบที่เกาะข้างๆก่อน ถึงแม้ลูฟี่จะเล่นบทโมโหร้ายแต่เขาก็ยังโดนซ้อมอีกเหมือนเดิมตาแก่ซึ่งบอกกับหลานว่าจะลงมาใต้ท้องเรือแป๊บเดียว ก็ได้พบเข้ากับซันจิที่กำลังแบกถุงอะไรสักอย่าง โดยตาแก่ได้บอกกับซันจิว่าให้รีบหนีไปนะ เพราะว่าเรือลำนี้กำลังจะระเบิดแล้ว ซันจิได้เอาถุงสองถุงไปไว้บนคอลูฟี่และบอกว่าเก็บมันไว้ใช้งานนะจากนั้นซันจิก็กระโดดลงไปในเรือแมรี่ฝั่งกัสปาเด้นั้นก็เตรียมตั้งท่าที่จะเผด็จศึกลูฟี่แล้วซันจิเมื่อมาถึงเรือแมรี่ก็ได้พบกับเด็กน้อยและบอกว่าปู่ของเธอน่ะกล้าหาญมากเลยนะเขาตั้งใจที่จะระเบิดเรือทิ้งถึงแม้มันจะฟังดูไม่เข้าท่าแต่ในที่สุดแล้วทั้งหมดก็ได้พาเด็กคนนี้ไปพักก่อนจากนั้นเสียงระเบิดก็ดังสนั่นหวั่นไหวมันดังมาจากเรือของกัสปาเด้ตอนนี้นั้นเรือลำนี้กำลังจมลงสู่ก้นทะเลฝั่งกัสปาเด้และลูฟี่ที่รอดตายจากแรงระเบิดทั้งคู่ก็เตรียมจะเข้าต่อสู้กันอีกครั้งและในการโจมตีครั้งนี้ลูฟี่ก็ได้รู้ว่าถุงที่ซันจินำมาให้นั้นที่แท้จริงแล้วมันคือแป้ง กัสปาเด้นั้นได้ทำการโจมตีใส่ลูฟี่อีกครั้งแต่คราวนี้นั้นไม่เหมือนเดิมเนื่องจากตัวของลูฟี่นั้นเคลือบไปด้วยแป้งสาลีลูฟี่ได้ต่อยกลับเข้าไปที่ร่างของกัสปาเด้และได้พบว่ามันมีอะไรสักอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ด้านในเมื่อน้ำเชื่อมนั้นเจอเข้ากับแป้งสาลีก็ทำให้ไม่ยึดเกาะหมัดเอาไว้และเมื่อโอกาสนี้มาถึงลูฟี่นั้นได้ใช้หมัดปืนกลยางยืดกระหน่ำใส่กัสปาเด้อย่างรุนแรงเมื่อโดนแบบนี้เข้าไปกัสปาเด้เองก็เหวอรับประทานเหมือนกันนะครับด้วยพลังแห่งผลอาเมอาเมเขาได้เปลี่ยนร่างของตัวเองให้กลายเป็นหนามและทะยานเข้าใส่ลูฟี่แบบเต็มแรงลูฟี่เห็นดังนั้นจึงบวกใส่ด้วยท่าบาซูก้ายางยืดซัดกัสปาเด้แบบเต็มแรงในที่สุดแล้วกัสปาเด้ก็กระเด็นตกทะเลไป และเมื่อพายุสงบลงตาแก่ที่รอดตายปาฏิหาริย์ก็ได้ช่วยเจ้าชูระยะและนอกจากนั้นยังช่วยชีวิตลูฟี่ไว้ได้ด้วยจากนั้นตาแก่ได้บอกอีกว่าในวันที่ชูระยะนั้นเสียครอบครัวไปเขาได้เก็บเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้ซึ่งน่าจะเป็นน้องสาวของชูระยะเธอนั้นก็คือเด็กน้อยที่แอบขึ้นเรือของลูฟี่มานั่นเอง ชูระยะได้เห็นดังนั้นก็รู้สึกอ้าปากค้างขึ้นทันทีและดีใจมากที่น้องสาวของเขายังไม่ตายตัดมาที่หมวกฟางของลูฟี่ถึงแม้จะพังยับเยินจากการต่อสู้แต่นามิก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะซ่อมให้เองและแล้วก็ได้เวลาที่ทั้งหมดต้องแยกจากกันสำหรับการแข่งขัน Dead End Race แห่งนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วคือกลุ่มหมวกฟางนะครับในจังหวะที่นามิจะเข้าไปรับรางวัลก็ต้องพบว่ามีทหารเรือกลุ่มใหญ่ดักรออยู่ที่นั่นถึงแม้นามิจะบ่นโวยวายที่ไม่ได้เงินจากการแข่งขันแต่เธอก็ต้องบอกกับลูฟี่ว่าตอนนี้พวกเราคงต้องถอยก่อนแล้วและในที่สุดเรือแมรี่ก็พร้อมที่จะออกเดินทางอีกครั้ง และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ One Piece The Movie 4 ในระหว่างลงคลิปถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ One Piece The Movie 5 วันดวลดาบต้องสาปมรณะนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณมากๆเลยครับ